เอาละครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนึงครับผมและในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาเล่น Erin สายไฮบริดนั่นเองนะครับผมไฮบริดยังไง 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นนั่นเองนะครับก็เป็นเซตเวทปกตินี่แหละ Arcana ก็จะเป็นเซตเวทนะครับแต่ว่าไอเทมเนี่ยเราจะออกตัวของกริชสายฟ้านั่นเอง ซึ่งกริชสายฟ้าเนี่ยมันยังคงมอบโจมตีพื้นฐานสร้างความเสียหายที่เป็นเวทเพิ่มเติม 40 ถึง 80 หน่วยอยู่นั่นเองนะครับพร้อมกับตีติดช็อตด้วยเนาะมีความเร็วในการโจมตีความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองนะครับชิ้นแรกเนี่ยเราจะออกตัวของดาบทองคำซึ่งเป็นดาบตีเร็วสายเวทนั่นเองชิ้นที่ 2 ก็เป็นรองเท้านะครับรองเท้าเวทเนาะชิ้นที่ 3 เป็นกริชสายฟ้านั่นเองชิ้นที่4นะครับผมเป็นสิริงดงามเอาไว้แช่แข็งตัวเองเวลาเราโดนล้วงเนาะซึ่งเกมไหนเนี่ยถ้าเราเจอแบบโดนล้วงแบบเยอะๆอย่างเงี้ยพวกลิงพวกตัวละครที่มันเข้ามาประชิดเราง่ายๆนะครับให้เราออกตัวของสิริงดงามก่อนได้เลยนะครับแล้วค่อยออกตัวของกริชสายฟ้าเนาะแล้วก็ตัวของเจาะเกราะเวทนะครับตามด้วย damage ใหญ่เวทนั่นเองซึ่งชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะออกตัวของป้องกันเวทก็ได้นะครับหรือว่าเกราะป้องกันเกราะตายเกิดดาบดูดเลือดได้เลยนะครับซึ่งสายไฮบริดเนี่ยออกได้อย่างน้อย 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นนั่นเองนะครับ3ชิ้นนี่ไม่ควรนะเพราะว่าเรายังคงต้องการ damage จากเวทอยู่นั่นเองนะครับซึ่งกริชสายฟ้าเนี่ยก็จะเอามาทดแทนในส่วนของตำแหน่ง marksman ซึ่งมันยังคงต้องการตีเร็วอยู่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ ในส่วนของ Arcana เดี๋ยวเราจะออกฝันร้ายนะครับผม 10 เม็ดเลยโจมตีเวทบวกเจาะเกราะนะทุกคน แล้วก็ความละโมบนะครับผมดูดเลือดอีก 10 เม็ดนั่นเองนะครับถ้าเราออกตัว Arcana ดูดเลือด 10 เม็ดนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปออกตัวของดาบดูดเลือดมาเลยนะครับการโจมตีปกติหรือในวง fight เนี่ยเราสามารถไม่ต้องกลับบ้านได้ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านบ่อยๆที่สุดท้ายนะครับผมเน้นแห่งจิตเนาะความเร็วในการโจมตีบวกเจาะเกราะเวทก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าใน rank 70 กว่าดาวเนี่ยเฮีย Erin ติด meta ปัจจุบันนี่มันจะโกงจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกัน มา ใน rank บนๆนี้เขาจะออกตัวของซับโลกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะออกซับโลกเหมือนกัน ในช่วงกลางเกมจนถึง late มันโคตรมีประโยชน์เลยคือ carry ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวดูแบนด้วยนะเนี่ย แต่มันคงไม่ไหวกับ meta Erin อย่างเราหรอกปึ๊บอาจจะ ไปแล้วจ้า เจอ flicker โชว์ไปหนึ่งทีครับผม flicker ใช้ไปเลยนะ คือต้นเกมยังไงเราก็มันไม่มีจังหวะให้เราต้อง save อยู่แล้ว ตีไปตีไปตีไปครับผม skill แรงตีอีกนิดเดียว skill หนึ่งมันจะรีแล้วอีกนิดเดียว ได้ไหมแตกเรียบร้อยครับผม อุ้ยแล้วลูแบน ลูตาจีผมล้วงไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอตีไอ้ตัว นกฟินิกกัน อย่าลืมเอาตรงนี้นะทุกคนใครเวลาเล่น marksman อะ ตัวหนึ่งนี่แบบ20 เหรียญเลยนะแต่มันได้ทั้งทีมไง ได้ปะเลนกลางเราโอ้อยากไปหนัวกลางจัดเลยอะ ดูแบนอยู่คนเดียวแบบนี้เปิด ultimate ยัดเลยครับผมคนเดียวที่ไหนแล้วกดซับโลไปก่อนปึ๊บได้ไหม น่าจะโดนนะสวย ลมเราออกมาได้นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ย ปีกเลย ลมมันเดินไวมาก ตีไปก่อน คือผมยังไม่ได้ออกตัวของดาบสายฟ้าเนาะเราต้องออกตัวของดาบ เวทก่อนนะครับผม เราจะเล่นกับออร์แกนได้นะ
The south wind whispers
โดนตาจีแน่นอนนะครับผม ultimate ยัดเลย ไม่รอดนะจ๊ะ
Enemy.
buff แดงนี้ขอแล้วกัน
People's
ถ้าไม่ตีไม่ได้เดี๋ยวตัวฝั่งตรงข้ามมันเอาไป ให้ทีมตัวเอง เอาไปดีกว่าฝั่งตรงข้ามมัน เดี๋ยวมันจะเกิดเอา
Streams flow through fertile fields.
กลางน่าจะกันได้อยู่นะครับไอรูแบนมันลงมาแล้ว น่าจะลงมาแล้วชิ้นต่อไปนะครับผมเราจะออกตัวของกริดสายฟ้ากัน เอาแล้วครับผม เหรียญโปเราเปิดเชิงใส่ก่อนแล้วไง ไอเราเซียนมันเล่นเป็นฮิวเพราะงั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวมันฟิกยัดเลยเกมนี้ คือถ้ามันเข้าไม่ถึงตัวเราเนี่ยมันก็ skill ไม่โดนเราแน่นอนนะครับ ก็จ่าย skill ยัดใส่มันเห็นไหม เวลามันเปิด ultimate มันวิ่งเร็วนะ เราเก็บ stack ง่ายอยู่แล้ว ต้องเกมนี้ต้องคอยระวังตัวของเมเน่เนาะแล้วก็ตัวซื่อนะครับพยายามอย่าโดน skill หนึ่งมันแปะ เดี๋ยวเราจะโดนมัน control lane ได้นะครับ ไปเลยครับผมเหรียญโปเราเอาแค่ไล่ก็พอเดี๋ยวเราตีมังกรดีกว่า เอา object ก่อนนะครับผม ในช่วงต้นเกม4นาทีแรกนะครับพยายามตีของมังกรเนาะมันจะคุ้มกว่าตี dark นะครับเพราะมันให้ buff มาด้วยนะทุกคน buff ที่แบบสร้างความเสียหายมันตีติดช็อตไง วิลูแบนรุนแรงนะเนี่ย ไปมาตาจีมานะครับผมแบบนี้เราเซียนไม่น่ารอดนะไปอีกหนึ่งตัวแล้วลูแบนว่ายังไงครับผมยัดไปก่อนเลย อุ้ยต้องเสกโล่อะเกือบไปแล้ว เราโดน2ไอ้ลูแบนดอกหนึ่งนี่คือหายเลยนะเนี่ย โอเคครับผมแล้วเฟดมาเก็บงานละออแกนร่วงไปอีกหนึ่งเลยไหมไม่ร่วงเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตัวของเหรียญโปกับ ตาจีเคลียร์แล้วกันเราขอเนียนป้อมล่างนะ เมเน่เมเน่ปึ๊บปึ๊บโอเคเมเน่แยกไปบนเรายังมีเวลาตีป้อมล่างอยู่นะครับ แล้วก็ไปเติมครับผมมาเมเน่เมื่อกี้เท่าที่เห็นจะเสีย ultimate ไปเรียบร้อยนะครับผมแล้วโดนผมไง kill ที่3เล่นโคตรง่าย คือมันเล่นง่ายจริงนะครับผมใครที่เล่นเป็นเวทเนาะอีลินเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป็น meta ด้วยนะครับ
The world.
เกิดง่ายด้วยหากว่ามี roam คอยแบบ support นะ ถ้าไปกดโซโล่เนี่ยมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่าต้องดูด้วยฝั่งตรงข้ามมีตัวระยะประชิดเราเยอะหรือเปล่าถ้ามีเกิน 2-3 ตัวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องหยิบมานะครับเอาไปเล่นพวกตัวที่มันมีความสามารถในการเคลื่อนที่ดีกว่าเนาะ พวกตัวของมาโคนะครับตัวของอาลิอย่างเงี้ยก็เล่นได้ ultimate ยัดเลยนะ ปึ๊บไปครับผมแห้งอีกหนึ่ง อุ้ยโอ้โหแล้ว2ตัวเฮ้ยผมไม่รอดเรียบร้อย ไม่น่าเหิมเกริมเลยครับผม โดนดิแบบนี้ มาเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวของสลิงงดงามต่อเลยนะครับไอตัวแช่แข็งเนาะ ก็จริงๆถ้าเราแบบต้องการอยากจะเล่น Erin จริงๆเนี่ย เราสามารถออกมันมาตั้งแต่ชิ้นที่2ได้เลยนะครับหลังจากรองเท้าเนาะ หรือใครจะเล่นเป็นชิ้นแรกก็ได้เนาะเอาไว้กันนะครับอย่างเมเน่มาปุ๊บ ultimate จ่ายเพื่อไม่ให้มันเข้ามานะ กด ultimate ไปก่อนโอเค ยิ่งกลางเกมจนถึง late เนี่ยเราโอกาสที่เราจะโดนล้วงเนี่ยน้อยมาก เพราะถ้ามันเข้ามาชิดตัวเราได้เนี่ยเรามีแค่แข่งตัวเองเนาะแล้วก็กด ultimate ก่อนนะครับก่อนที่จะใช้งานนะไปอีกหนึ่งครับผม นี่คือข้อดีของการเล่นสายไฮบริดนะเพราะว่าเราจำเป็นต้องตีปกติอยู่นะครับผมไม่จำเป็นต้องจ่ายแค่ skill เท่านั้นนะ คือ marksman อ่ะมันยังต้องตีป้อมตีคนในบางจังหวะที่เราไม่มี skill นะครับ ใครที่เล่นเป็น build สายเวทเนี้ยข้อเสียก็คือเราจะตีปกติได้ ช้าแล้วก็เบานั่นเอง แต่ว่าที่เราออกกีดสายฟ้าเนี่ยมันให้ buff passive ที่เป็นตีติดช็อตเป็นเวทด้วยนั่นเองนะครับมันก็ยังจะคุ้มกว่า เราไปออกเวทล้วนเลย ไฮบริดมันยังโอเคนะครับทุกคน ไฮบริดเนี่ยเราสามารถออกชิ้นหนึ่งหรือ2ชิ้นก็ได้แล้วแต่เราเลยชิ้นสุดท้ายจะออกเป็นตายเกิดหรือว่าเป็น ไอตัวเกราะป้องกันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่รูปเกมนั่นแหละ ปึ๊บเมเน่เสียคนไป combo ไปชุดแรกนะครับ ไอออแกนมาแล้วมันยังไงจ้าแปลก skill หนึ่งไปก่อน โอเค ไม่ได้ว่ะ เวลาเล่นตัวของ marksman นะครับพยายามยืน กับ roam กับ mage เนาะ ต่อให้เราเกิด ขนาดไหนนะครับก็อย่าไปเล่นโซโล่นะครับบางทีเราโดนตะลุมบอลได้เนี่ย มันทำให้เราเสียเงินนะครับ เพราะว่าเวลาเราเงินนำเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงรูปเรานะครับเห็นไหม ยิ่งเราเงินนำเยอะมันก็ยิ่งเป็นแบบขีดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองพอเราเสีย kill หรือฝั่งตรงข้ามมันมา kill เราได้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ค่าหัวนะครับ มันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดไง พอฝั่งตรงข้ามเกิดเนี่ยมันก็จะเริ่มล้วงเราได้แล้ว หลบหลบหลบแล้วก็ตอบไปเรื่อยครับผมตีปกติยัดไปตีปกติยัดไปตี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 เรามีแข็งอยู่เรามีแข็งอยู่แล้วก็แข็งเลย แล้วก็ฟิกหลบอุ๊ยไม่ทัน ออแกนมันแบบ หลบยังไม่ทันเลยคิดดู เฮ้ย เมื่อกี้คือหมดก๊อกเลยนะ ออแกนแข็งจริง เรียบร้อยครับผมไฟนี้ โดนฝั่งมันเล่นหมดเลยเว้ย กลางคลิปเข้าแล้ว ต้อง คือผมเวลาผมจ่าย skill แล้วอะมันโดน มันไปเสียกับ roam มันหมดเลยเว้ย damage มันไม่ถึง แต่ว่า Erin เนี่ยใครที่จะหยิบ Erin มาเล่นนะครับผมก็พยายามอย่าเอาไปชนกับตัวของอากูโดเนาะพวกตัวของไม้ไม่ใช่ดิ มันชื่ออะไรนะอีเจที่มันปล่อยคลิปอะ จำชื่อมันไม่ได้ นั่นแหละ เพราะเวลาตัวของ Erin มันปล่อย ultimate นะครับมันก็จะเฉลี่ยเนาะ มันไม่ล็อกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ นั่นแหละปัญหา แต่ว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามมันไม่มีนอกจากแทงตัวเล่าเซียนกับตัวของออร์แกน ต้องรอ combo ทีมเรานะ ของมันเริ่มมาแบบ กดหน้าป้อมเราแล้วเว้ย ตอนนี้ผมรอเจาะเวทอยู่นะครับ เดี๋ยวเจาะเวทเสร็จแล้วเนี่ยเราจะขึ้นตัวของป้องกันเลย รู้สึกว่ามันจะประชิดเราง่ายเกินไปละ
Of this
หรือใครจะออกเป็นดูดเลือดเวทก็ได้นะ
must lay down roots
เอา damage เวทไปด้วยแล้วกัน
before venturing into
จะได้แบบแรงๆไง
South
คือตอนนี้ผมระแวง mage มันแค่ตัวเดียวเลย
the leaves,
คือมันมีแบบ
berries fall.
ซีซีมันนานอะฝั่งตรงข้ามอะ
Trees.
ออแกนมันล่วงง่ายอยู่นะ ถ้ามันโดนเปิดก่อนอะเพราะว่ามันเล่นเป็น damage นะครับนี่ไงแตกไปก่อนหนึ่งตัว เราต้องพยายามหลบนะ ปีเกอร์ใช้เลยไม่ใช้ตอนนี้ใช้ตอนไหนล่ะ เมเน่มาจ้วงไปก่อนหนึ่งทีแล้วตีปกติครับผม ตีปกติก็พอ เรามีกิจสายฟ้า อุ๊ยอุ๊ย เจ็บแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ wave ล่างก่อนนะครับ มันชนกับป้อมละ
Our ancestors taught us silk production,
ตีไป ตีไป
from planting mulberry trees to weaving exquisite fabrics.
โอเค ขอ buff แรงก่อนนะ เดี๋ยวไปช่วยตี
Raise the silk!
ตีอยู่ด้านหลังนะครับผมฝั่งตรงข้ามมันเหลือตัวของรูแบนกับเมดเนาะ รูแบนอยู่กลางนั้นซอยเลย คือเราจำเป็นต้องออกตัวของกีดสายฟ้านะครับผม หลายๆกรณีเลยคือมันต้องการตีปกติมันยังจำเป็นอยู่นะสำหรับ marksman นะครับ
Streams flow through fertile fields.
ถ้าไปพึ่งดาบตีเร็วแค่เวทเล่มเดียวมันอาจจะยังไม่พอเนาะหรือใครอยากจะเล่นเป็นเวทแรงๆไปเลยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องออกก็ได้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนรองเท้าเป็นตีเร็ว
Ring. The south wind whispers through the
เมเน่โดนไป1ชุดครับผมแล้วตาจีโคตรแรงแล้วจะมีขวามือรูเป็นรูแบนว่ะปึ๊บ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 กดแช่แข็งไปก่อนนะครับผมแล้วล่วงถึง2ตัวเรียบร้อยเป็นไง ซีรีงดงาม งามจริงอะดูดิ ออแกนคือแบบไม่ทันได้เล่นนะครับ
Fertile field.
ออแกนคือแรงนะแต่แบบ แล้วว่ายังไงอะดูดิเล่นเป็น full damage ซะด้วยไง
Silk flowers to
เฮ้ยเราเดินอ้อมทำไมเนี่ย เราไม่ใช่แทงเกมนี้จะจบก่อน20 นาทีด้วยว่ะ
welcome all the
โคตรตึงนี่เลยครับผมข้อดีของการเล่น Erin สายไฮบริดเรายังจะได้ damage ที่โคตรแรงนะครับผมรวมถึงการตีปกติที่ marksman ควรจะมีในการตีป้อมนะเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Erin สายไฮบริดนั่นเองนะครับซึ่งชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะออกเป็นสมุดเวทก็ได้เนาะเป็น เกราะตายเกิดก็ได้นะครับหรือจะออกเป็นดาบดูดเลือดก็ได้นั่นเองนะเราสามารถปรับใช้กันได้นะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งคะแนนอยู่ที่ 15.0 เราได้มา Double S นะครับเกมนี้ก็ได้มา2ดาวนั่นเองก็จบที่74ดาวนั่นเองใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณชอบสายไฮบริดเนี่ยก็อย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์นะครับกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครที่หากว่าคุณอยากรับชมคลิปนี้เป็นคนแรกนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บ